สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรี วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านตาหม้อตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่มีวัดแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ ท่าศาลาครับ พี่น้องครับการเริ่มต้นของกลุ่มคริสตชนที่ท่าศาลาแห่งนี้เริ่มต้นเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนะครับ กล่าวกันว่าการเดินทางมาของกลุ่มคริสตชนที่นี่นั้นยาวนานมากกว่า การเดินทางมาถึงของคริสตชนเชื้อสายเวียดนามที่อพยพมาอยู่ณจังหวัดจันทบุรีในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เสียด้วยนะครับ โดยเริ่มต้นที่คริสตชนชาวจีนจำนวนเจ็ดครอบครัวได้อพยพหนีความแห้งแล้งจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ มาอพยพอยู่ณที่นี่ซึ่งเป็นภูเขามีลำธารมีแม่น้ำที่สะดวกในการคมนาคม พวกเขาได้ประกอบอาชีพ เอาดินเหนียวมาปั้นเป็นเตาเป็นหม้อเป็นกระถาง มีอาชีพตัดฟืนเผาถ่านและทำไม้กวาดส่งขายไปยังที่ต่างๆครับ แต่เนื่องจากการคมนาคมและการสื่อสารในสมัยนั้นยังไม่สะดวกเท่าที่ควร จึงทำให้ไม่มีใครทราบว่าณสถานที่แห่งนี้นั้นได้มีกลุ่มคริสตชนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว พวกเขาได้รวมกลุ่มกันสร้างบ้านด้วยดินและทำเป็นวัดน้อยเพื่อใช้สวดภาวนา จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คุณพ่อเฟเดริกวิสิตจิตชอบค้าได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนอภิบาลและดูแลพวกเขา คุณพ่อได้สร้างวัดน้อยขึ้นหลังแรก ด้วยไม้ไผ่และเอาดินมายาเป็นผนังใช้เป็นที่สำหรับสวดภาวนาและถวายบูชามิสาทางนี้โดยมีคุณวิชัยสามสี่นั้นเป็นครูคำสอนสอนคำสอนให้กับบรรดาเด็กๆซึ่งเป็นลูกหลานของพวกเขาครับ เจ็ดปีต่อมาราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คุณพ่อซีโมนศรีจันทร์ศรีประมงได้เดินทางมาดูแลและอภิบาลคริสตชนชาวจีนที่นี่ คุณพ่อได้สร้างวัดหลังที่สองด้วยไม้แทนวัดหลังแรกที่สร้างด้วยดิน เป็นอาคารสองชั้น ชั้นบนใช้สลับเป็นวัด ส่วนชั้นล่างใช้สลับเป็นห้องเรียนสำหรับสอนหนังสือให้กับคริสตชนชาวจีนเหล่านั้นครับ ส่วนวัดหลังปัจจุบันนั้นเป็นวัดหลังที่สี่แล้วนะครับ ทำพิธีเปิดและเสกอย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช สองพันสี่ ครับ พี่น้องครับ หากเรามองดูมายังพระรูปของนักบุญฟรังซิสเซเวีย เราเห็นว่าท่านนั้นได้สวมเสื้อหล่อสีดำ ซึ่งเป็นเครื่องแบบของพระสงฆ์ในเวลานั้น ส่วนเสื้อขาวที่ท่านสวมใส่อยู่ ก็คือเสื้อสั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเสื้อสูปรี เป็นเสื้อที่พระสงฆ์ใช้ในเวลาประกอบพิธีกรรมศีลล้างบาป ส่วนกางเขนที่ท่านถือและมือที่ท่านชี้ไปยังไม้กางเขน คือการทำหน้าที่ประกาศพระเยซูคริสต์เจ้าในการเป็นมิชชันนารีของท่านนะครับ พี่น้องครับ นักบุญฟรังซิสเซเวียเกิดเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยห้า ในตระกูลของขุนนางชั้นสูงชาวสเปน ท่านได้รับการศึกษาอย่างดีที่ประเทศฝรั่งเศส ด้วยหัวใจของความรักความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้อง ท่านได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งคณะเยซูอิตร่วมกับนักบุญอิกยาซิโอแห่งโลโยลา ท่านได้อุทิศตัวเป็นมิชชันนารีโดยถูกส่งมาประกาศข่าวดีอย่างประเทศอินเดียและประเทศใกล้เคียงโดยกษัตริย์ของประเทศโปรตุเกสในขณะนั้น ท่านใช้เวลาเดินทางจากกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสมาถึงเมืองกัวประเทศอินเดียด้วยระยะเวลา สิบสาม เดือน ณ ที่นั่นท่านประกาศข่าวดีแก่คนยากจน สอนคำสอนและโปรดศีลล้างบาปให้กับคริสตชนประมาณ สามหมื่น คน พี่น้องครับ นักบุญฟรังซิสเซเวียนั้นท่านได้เดินทางไปประกาศข่าวดีจนถึงประเทศญี่ปุ่น และท่านต้องการจะเดินทางไปประกาศข่าวดีต่อณประเทศจีน แต่ทว่าท่านป่วยเป็นไข้และเสียชีวิตบนเรือที่ท่านโดยสารก่อนที่จะถึงประเทศจีนนะครับ ศพของท่านนั้นถูกฝังไว้ที่เมืองซานเซียประเทศจีน แต่ว่าสองเดือนหลังจากนั้นมีการเปิดหลุมศพของท่านขึ้น ปรากฏว่าศพของท่านนั้นไม่เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ บรรดาผู้ที่เคารพรักท่านนั้นจึงได้อัญเชิญพระศพของท่านไปประดิษฐานไว้ที่เมืองมาลากา ประเทศมาเลเซียปัจจุบัน และได้อัญเชิญต่อไปยังเมืองกัว ประเทศอินเดีย ศูนย์กลางการประกาศข่าวดีและการแพร่ธรรมของท่าน ส่วนพระธาตุในส่วนที่เป็นข้อมือของท่านนั้น ได้ถูกอัญเชิญไปเก็บรักษาไว้ที่โบสถ์แห่งพระเยซูเจ้ากรุงโรมประเทศอิตาลี ศูนย์กลางของคณะเยซูอิตครับ พระศาสนาจักรได้ทำการฉลองนักบุญฟรังซิสเซเวีย ในวันที่ สาม ธันวาคมของทุกปี ในฐานะที่ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของมิสซังสากลครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Saints in Chan ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ